ตัวอย่างบริษัทเนาะ ตัวอย่างบริษัท GMM Grammy Public CO Limited อันนี้คือบริษัทเป็นชื่อย่อ ตัวอย่างบริษัท GMM Grammy เนาะ บริษัท GMM Grammy อ่ะ จะเป็น ประเภทธุรกิจอ่ะ เป็น ธุรกิจ บันเทิง เวลาเขาประกาศรับสมัคร พนักงานอ่ะ อันนี้เป็นเคสตัวอย่างเนาะ พอดีว่า เข้าไปหาข้อมูลแล้วเจอ การรับสมัคร หัวหน้า PR สิ่งที่อยากจะสื่อสารก็คือ ประเภทธุรกิจบันเทิง มันจะจัดอยู่ใน บัญชี สำหรับ ผู้ประกอบการ เนาะ เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องประเภทธุรกิจว่าเป็นบันเทิง การศึกษา หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ อุตสาหกรรม อันนี้นะก็จะเป็นประเภทธุรกิจ ที่ ผู้ประกอบการสนใจจะศึกษา หรือว่า เป็นธุรกิจที่เราทำอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเป็นธุรกิจประเภทไหนยังแยกไม่ออกในทางข้อมูล ในทางการให้ข้อมูลเวลาตรงเนี้ยมันจะไปมีผลกับ ตอนที่จด ประเภทธุรกิจกับ DVD อ่ะ ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ประเภทธุรกิจตรงเนี้ย ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นข้อมูลที่เราจะต้องให้ กับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มาในส่วนของ หัวหน้างาน PC สิ่งหนึ่งนะ ที่ ผู้ประกอบการควรจะใส่ใจด้วยนะ เราก็มองว่ามันเป็นในเรื่องของ สวัสดิการและ สิ่งจูงใจอื่นๆ หัวหน้างาน PC ตัวนี้นะ นี่ขอยกตัวอย่างเนาะ หัวหน้างาน PC ตรงเนี้ย สวัสดิการที่จะได้รับ ของ GMM นะ เป็น สิทธิ การเบิกค่าทันตกรรม ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ เงินโบนัสตามผลงาน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง คชจ.ย่อมาจากค่าใช้จ่าย เงินโบนัสตามผลงาน ทำงาน สัปดาห์ละ 5 วัน มีเวลา การทำงาน ที่ ยืดหยุ่น โอเค อันนี้ก็จะเป็น เคสตัวอย่างที่ยกออกมาพูดถึงกัน เผื่อว่ามันจะเป็นไอเดียในเรื่องของ การคิดในเรื่องของสวัสดิการและสิ่งจูงใจเวลารับสมัครพนักงาน ให้สอดคล้องกับ ตำแหน่งงาน แล้วก็จะเป็นความรู้ในเรื่องของ ประเภทธุรกิจ